พวกเรามาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ โครงงานของพวกเราคือ นวัตกรรมชุดทดสอบเหงื่อเพื่อวิเคราะห์ปริมาณระดับไมโครของแคลเซียม ฟอสเฟต และค่ากรดเบสสู่การประเมินความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนครับ การที่เราเข้ามาในแต่ละรอบครับเราจะได้รับคำแนะนำดีๆ จาก commentator แล้วก็จากนักวิชาการนะครับ อาจารย์มหาลัยที่เข้ามาคอมเมนต์โครงงานของเราในแต่ละขั้นครับทำให้เราได้เอาคอมเมนต์พวกนี้นะครับคำแนะนำพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ทำให้โครงงานเราดีขึ้นไปอีกในอนาคตครับ
โดยความรู้สึกที่ได้รับรางวัล PM Award นะครับก็ต้องพูดตรงๆว่ารู้สึกตื้นตันใจและก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับ เพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยเปิดเป็นรางวัล Best of the Best ของโครงงานในประเทศไทยนะครับ เรารู้สึกภูมิใจที่ว่าโครงงานเราเนี่ยมันมีโอกาสได้นำไปต่อยอด ได้นำไปใช้ได้จริง ต่อประชาชนทุกคนครับผม
อยากฝากถึงเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นน้องนะครับ ว่าผมสนับสนุนให้ทุกคนได้ร่วมกันทำโครงงานวิทยาศาสตร์แล้วก็นำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ออกมานะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยครับ